มีหลายครั้งที่หัวใจก็โหยหาที่พึ่งทางใจ ที่ที่เราจะได้อยู่เพื่อระลึกถึงสิ่งที่สูงส่ง บริสุทธิ์ และงดงาม ขอเชิญทุกท่านมาร่วมสวดมนต์และกราบสักการะ พระบรมสารีริกธาตุ ณ วัดมรุกขนคร พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ท่ามกลางความสงบ งดงาม ที่นี่เป็นเหมือนพื้นที่พักจากสิ่งที่ยุ่งวุ่นวายภายนอก ให้เราได้ทบทวนจิต ทบทวนชีวิต ได้อธิษฐานสิ่งดีๆ และส่งความปรารถนาที่ดีออกไปสู่จักรวาล ไม่ว่าคุณจะกำลังเหนื่อยล้า หรือหลงทาง ลองแวะมานั่งเงียบๆ ใต้ร่มเงาแห่งพระธรรมดูนะคะ บางทีคำตอบที่ใจคุณรอฟัง อาจจะลอยมาอย่างแผ่วเบาในความเงียบนั่นเอง คำนมัสการพระมหาธาตุเจดีย์มิ่งเมืองมรุกขนคร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะวาหัง ปรมะสารีริกธาตุโย มรุกขานะคะระวะหะเย มหาธาตุเจติยัคเค ปฏิฏฐิตา ศิรสานะมามิ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุทั้งเก้าพระองค์ อันประดิษฐานอยู่บนยอดแห่งพระมหาธาตุเจดีย์ อันมีนามว่ามรุกขนครด้วยเสียงเกล้า คำนมัสการบทนี้ เป็นการน้อมสักการะพระบรมสารีริกธาตุ โดยกล่าวน้อมระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ รวมถึงพระบารมีของพระพุทธเจ้า และอธิษฐานขอพรให้มีความเจริญรุ่งเรือง ปราศจากภัยพิบัติอุปสรรค โรคภัยทั้งหลาย เป็นการตั้งจิตถวายความเคารพบูชาแด่พระบรมสารีริกธาตุ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต